สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวการ์ดบางแสนไฟท์คลับนะครับ นี่นะครับให้ฟังใกล้ๆ มา unbox กันเลย หนึ่งกล่องจะมี 30 ใบนะครับ พี่บนรถผมเขาให้มานะครับ คนนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นพี่ชับนะครับซูเปอร์ชับ คนนี้ ชาไทยครับ พี่ออฟ พี่ออฟ อันนี้เตยครับ เตยหนองมน อันนี้ซูเปอร์ชับครับ อันนี้ไม่รู้จักนะทุกคน อันนี้เอเชียกับซูเปอร์ชับครับ คนนี้ผมไม่รู้จักอะครับทุกคน อันนี้น่าจะพี่ชับนะครับซูเปอร์ชับ อันนี้ซูเปอร์ชับครับ อันนี้บักโนวาอันนี้บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครครับ เตยกับตูนครับ เตยกับตูน อันนี้เตยกับตูนครับ อันนี้ซูเปอร์ชับครับ อันนี้เตชินกับ อันนี้ไม่รู้ชื่อคู่ต่อสู้นะครับ อันนี้เอเชียครับ เอเชีย โอ้โห ผมว่ารูปนี้เท่นะ อันนี้เตย เตยน่ารักอยู่นะ อันนี้ซูเปอร์ชับครับ อันนี้กล้องโนวานะครับ อันนี้ตูนนะครับทุกคน อันนี้ซูเปอร์ชับครับ อันนี้บัลลังก์เพชรกับพี่ออฟนะครับ
นั่งดีๆครับทำไมอยู่ๆเขาถึงเอามาให้ตีล่ะ
อันนี้เตยครับ ต่อไปนะครับทุกคนพี่เอเชียครับ อันนี้บาลังเพชรครับ อันนี้บักโนวาอีกแล้ว อันนี้ซูเปอร์ชับกับมิสเตอร์แกนครับ อันนี้บังลังเพชรครับ อันนี้เอเชียกับตูน หมดแล้วครับ การ์ดบางแสนไฟท์คลับ EP แรก ASMR